คนออสเตรเลียตกใจกับวัฒนธรรมการกินเบียร์โดยใส่น้ำแข็งของคนไทยนะครับ คนออสเตรเลียจะไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับน้ำแข็งนะครับผม พอผมไปถึงผับเนี่ย ผมก็สั่งเครื่องดื่มทั่วไปนะครับ แล้วผมก็ถามเขาว่าผมขอ a glass of ice ด้วยนะครับ เขาก็ถามว่า "Would you like to get tap water with it?" ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้จะเอา glass of ice เนี่ยไปใส่น้ำเปล่า แต่ผมจะเอา glass of ice เนี่ยไปดื่มกับเบียร์นะครับ แล้วพนักงานก็ตกใจมากว่าทำไมคุณถึงต้องเอาน้ำแข็งไปใส่ในเบียร์ด้วย ผมก็บอกว่ามันแปลกเหรอ มันไม่แปลกนี่ เพราะว่าวัฒนธรรมที่บ้านฉันเนี่ย ทุกครั้งที่เราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราก็มักจะใส่น้ำแข็งกันนะครับ แล้วฝรั่งก็ทำหน้าแบบงงอะว่าเฮ้ย คือรสชาติของเบียร์มันดีอยู่แล้ว ทำไมคุณจะต้องไปใส่น้ำแข็งด้วย มันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะครับของคนที่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะ คนที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะ เขาจะแช่เย็นในอุณหภูมิที่เย็นเฉียบมากๆ ถ้าคุณอยากจะดื่มเบียร์ที่ประเทศออสเตรเลีย คุณก็แค่ดื่มมันทั้งขวดเลยครับ ดังนั้นถ้าใครมาเที่ยวออสเตรเลีย อย่าดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็งนะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่ดูแปลกประหลาดมากๆ ในสายตาของเขานั่นเอง